ดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีตอนเช้าเช้า สวัสดีวันศุกร์ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้ายามเช้าเช้า อยู่บนเรือนคือเก่าล่ะจ้าทุกคน เป็นใดเกาะได้ยินข่าว หือ อพยพมาอีกแล้วบ่ ขาตองเหลือง <laughs> อีกุย อีกุย <laughs> อีกุยมันแสดง อั่น พาวเวอร์เด้ออีกุย ผัวรักผัวหลง <laughs> ผัวชื่นชม ผัวซ้ำเช้าซ้ำแลง เออ <laughs> ให้มึงซ้ำโลด อือ ชาติหีมึงจื้นปานนี้ <laughs> บ่มีผู้ใดสะออนดอก แม่นมึงสิเว้ามันขัดกับความเป็นจริง แม่นมึงสิเว้าจั่งใดก็ช่าง เออ พวกกูนั่นบ่ บ่งึดจักเม็ด พวกกูนั่นสมน้ำหน้าอย่างเดียว เออ พวกกูเอาความเป็นจริง พวกกูบ่ได้เอาความจอมปลอมคือมึง มึงเอาความจอมปลอมอั่น มาบดบังชีวิตมึงเพื่อให้มึง เออ มึงจะทำร่าเริงยังไง แต่ว่าหน้าตามันขัดกับความเป็นจริง อีผากกีมึง เออ <laughs> มึงไปนั่งใกล้เขาแล้วมึงย้านเขาเหม็นหีมึงแหน่เป็นหยังอีผากมึง <laughs> เออ เขาบ่เมินมึงดอก เออ นะ เขาบ่เมินมึงดอก เขาบ่พิศวาสมึงดอก เออ ให้บักขี้ทูดพิศวาสมึงก็พอแล้ว อีขี้ข้า อีกุย อีกุย เออ สมญานามมึงน่ะอีกุย มันก็ถูกต้องแล้วอีห่ามึง เออ เป้ากางเกงเปียกแฉะอยู่ตลอดเวลา มึงคิดว่ามึงสิบ่กุยบ่อีผากมึง มึงเข้าห้องน้ำมึงรู้จักใช้ทิชชู่บ่ มึงรู้จักบ่ทิชชู่น่ะอีผากกีมึง <laughs> สงสัยมันบ่รู้จัก บ่จักดอกทุกคน <laughs> เพราะว่าอีนี่บ่ คือนิสัย อั่น ใจคอมันบ่ มันเป็นคนสกปรก อือ สันดานมันโดยตรงมันเป็นคนสกปรกหมกไหม้เนาะ มึง มึงเจ้ามึง เออ ขี้ไคลคอนำหนังตีนนำหนังคอมันว่าซั้น ว้าย เป็นหลึมๆอยู่ <laughs> เออ เว้าขึ้นพู้นน่ะสิไปหาซื้อ อั่น ผู้ชายกิน ผู้ชายเขาสิเอามึงอั่นอยู่บ่ แม่นมึงมีเงินสภาพมึงสกปรกจั่งซี้เขาก็เลือกอยู่เด้อ กูสิบอกให้นะ เออ ถ้าเกิดว่ามึงสิไปซื้อผู้ชายน่ะเขาเลือกอยู่ เออ ผู้ชายเขาก็เลือกอยู่ว่า อ้าย อีผากกีนี่ <laughs> มันมาซื้อ มันคือกล้ามาซื้อ แม่นมึงสิมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน มึงไปซื้อเขาเขาก็สิเอามึงบ่ สภาพมึงนี่อีผากมึงขี้ไคลคอเป็นหลึมเป็นหลึมอยู่ เออ ปากก็หมา อือ หีก็สิเป็นยางย้วยย้วยย้วยอยู่ตั่ว หีเปียกหีแฉะอยู่ตลอดเวลาเนาะพวกเจ้ามึงเอา เออ ผู้ใดสิไปสะออนมึง เออ นั่นล่ะนั่นล่ะ บักอันนั้น บักอันนี้แฮ่งบ่ได้ซื้อกินตั่ว บักนอนอยู่นำมึงน่ะ บ่ได้ซื้อมึงกินจักเม็ดเดะน่ะ เห็นบ่ เซิงมึงเล่นเล่นซื่อซื่อ เออ เซิงมึงพอระบายน้ำ อั่น ท่อมันซื่อซื่อ <laughs> สิมาเว้าให้คนงึด สิมาเว้าให้คนนั่น อั่น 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 อิจฉาว่าเถาะ เออ ไผสิอิจฉามึง อีผากมึง ความชีวิตความเป็นจริงมึงบ่ โอ๊ย ยิ่งกว่านิยาย เออ เขียนเป็นบทนิยายบ่ เออ กูสิบอกให้นะ น้ำเน่า เออ น้ำเน่า น้ำเน่าสิ้นดี ซึ่งคนเบิ่งเขาก็สิสมเพชว่า เอ้ย มาหาเงินคักคัก มาได้ผัวเมืองนอกเมืองนาคักคัก สภาพบ่ บ่มีหยังเลยแหมทุกคน เออ บ่มีหยังเลย บ่มีหยังสักนิดเลย บ่มีหยังที่เป็น อั่น แบบว่า อั่น ให้คนรอบข้างชื่นชมว่า เฮ้ย กูมีสมบัติอยู่นะ เออ มีแต่รถกระป๋อง อือ มีป้ายแดงลางเทื่อบ่ จักมื้อใดล่ะสิมาถูกยึด <laughs> พวกนี้อยู่กับชีวิตความ อั่น จอมปลอมทุกคน เออ ใช้ชีวิตแบบปลอมปลอม ใช้ชีวิตแบบไร้ค่าไปมื้อมื้อ ใช้ชีวิตแบบบ่แม่น บ่แม่นนั่นนี่เดะ บ่แม่นว่าใช้ชีวิตคุ้มนะน่ะ ใช้ชีวิตแบบไร้ค่า เออ บ่ได้มอง อั่น ว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ากูเจ็บไข้ได้ป่วยมา เออ ขอให้กูมีเงิน อั่น อยู่ในถุง อั่น ซื้อ อั่น ยาร้อยสองร้อย เออ แค่นั้นเอง เออ ตรวจ อั่น ประจำปงประจำปี ประกันชีบอกชีวิตอิหยังมันบ่คิดไง เออ คันแม่นป่วยหนักหนักบ่ตายถิ้มซื่อซื่อ เออ กะโลงก็บ่มีใส่ เออ เงินก็บ่มีจัดงานศพ เออ <laughs> เอ้า มันแม่นความข้อยเดะทุกคน เออ บ่เห็นบ่อีหมอน อีแอ อีหมอนอีห่ามึง มึงไปซื้อไข่มุกอยู่ไสมาใส่อีห่ามึง <laughs> เห็นบ่ เออ เบิ่งแต่โคตรแม่มันเป็นหยัง เออ ซื้อแต่ของปลอมมาใส่อีผากกีมึงบ่เสียดายเงินบ่ไปซื้อปลอมปลอมมาใส่นั่น เออ ทางอีหนึ่งก็ เออ อวดอ้างโน่นนี่นั่นพู้นตั่ว อีลูกทรพี <laughs> เบิ่งสภาพพวกสูนั่นบ่ พวกกูเบิ่งแล้วมันเป็นแบบ มันน่าหัวเราะนะ มันน่าสมเพชน่ะนะ เออ สมญานามมึงอะ อีกุยน่ะมันก็ชนะเลิศแล้วนะ เอ้ย บ่ชนะเลิศจั่งใด เบิ่งสภาพมึงแหน่ คนบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เออ นะ คนบ่ได้เฮ็ดหยัง ตื่นเช้าตื่นมา โอ๊ย ยังเฮ็ดพึ่งวึ่ง อื้อ ผมก็เฮ็ดกึกซึกอยู่ เออ แต่ละมื้อแต่ละวันบ่ได้เฮ็ดหยัง มันก็ยังบ่รู้จัก บ่มีเวลาฮอดถูขี้ไคล เออ ปานนั้น อั่น เพิ่นอวดเดะว่าบักอันขี้ทูด อื้อ เซิงเช้าเซิงแลง <laughs> จักมึงสิเว้าให้ไผเชื่อมึงเนาะ เอ้ย อีผีบ่อยากมึงเอ้ย เออย่างสากเขาเขาก็บ่อยากใกล้มึงแหล้ว แต่ละคนผู้ชายนั่นกูสิบอกให้ เออ ย่างสากกันใกล้เขาก็สิ ด้วย เขาอยากถ่มน้ำลายปิ๊ดใส่ฮอดหน้ามึงพู้นแหล้ว เขาขี้เดียดมึง เขาขี้เดียดคำเว้ามึง เขาขี้เดียดหนังหน้ามึง เขาขี้เดียดสภาพมึงน่ะ เออ คนที่รับมึงได้ก็มีแต่บัก อั่น คู่เซิงมึงนั่นล่ะ บักนี่ก็สิเซิงบ่แหล้ว พู้น บักนี่ใจมันบ่ได้อยู่กับร่องกับรอยเนาะ ใจมันอยู่กับคนของใจ มันเมื่อยปานใดมันก็กล้าขับรถไป คันว่าไปหาคนของใจน่ะ เออ เส้นหำมันเต้นดึกๆแล้วเฮ้ยมันอยากเสียบอันคนของใจเนาะเออบ่แม่นว่าอันนั้นมึงอยากไปเด้เออพอแต่เอ่ยขึ้นบอกกูเมื่อยปานใดบักขี้ทูดมันก็ต้องไปหาคนของใจเออคันชวนปุ๊บไปปั๊บเมื่อยก็ไปเออบ่มีเงินก็สิหากู้ยืมเงินมานั่นไปเติมน้ำมันไปเออโอ๊ยไผสิเงิดเว้าให้ไผเงิดมีแต่สมน้ำหน้าแหล้วเออชีวิตมึงพังพินาศทุกมื้อนี่บ่ก็คำเว้าคำจามึงนี่ล่ะมันบ่แม่นอย่างอื่นดอกเออแม่นบ่ทุกคน <laughs> ก็แม่นแหล้ว <laughs> บรรยากาศดีดีเด้ทุกคนรอบข้างบรรยากาศเลิศมากเลิศสเมนเตนพู้นน่ะเอ้ยตื่นเช้ามากอะเนาะมันเบิดเทศกาลแล้วทุกคนไปขายของก็สิมาจวดตัวถึงเวลาจวดอืมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมีคนบอกให้สืบอันนึงอะเนาะเดี๋ยวสิไปสืบจ้ะเฮ้ยง่ายๆงั้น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 แป๊บเดียวแหละ <laughs> ใกล้ๆนึงเนาะเออมื้อนี้บรรยากาศดีๆภูเขาล้อมรอบคือเก่าคือเดิมอันเรือนไม้สองชั้นก็จริงเด้อทุกคนห้องน้ำข้างเทิงมีเด้อจ้ะทุกคนมีห้องน้ำข้างบนข้างล่างห้องห้องน้ำสองห้องขี้คร้านลงคันขึ้นมาแล้วก็ขี้คร้านลงก็เลยเฮ็ดห้องน้ำข้างบนนำเนาะทุกคนอืมบรรยากาศก็ดีดีหม้องมายืนชมวิวของข้อยคันผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็สิได้มาเห็นล่ะจ้ะทุกคนเฮ้ยบ่ได้ไปถ่ายเรือนคนอื่นเด้อจ้ะอยากอายอืมอยากอายเว้าคำเดียวอยากอายอืมสิ่งหลักๆคืออะไรเหรอสิ่งหลักๆนี่มีบ้านอยู่ส่วนรถรถรถตามมาเหมือนเดิมอืมคนเฮาก็จุดอิ่มโตเนาะมันเพียบพร้อมแล้วเฮาก็เออกลับมาอยู่กับลูกกับเต้ากับพ่อกับแม่เนาะซ่อมเพิ่นอยู่แม่นบ่ล่ะเออจักอั่นเพิ่นจักข้อยล่ะสิไปก่อนกันแม่นบ่ล่ะเฮาก็บ่รู้เนาะอันเรื่องข้างหน้าเรื่องอนาคตอืมช่วงเวลาเพิ่นเพิ่นมีชีวิตอยู่เฮาก็มาอยู่ดูแลเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็ไปคักแล้วล่ะไปกรุงเทพไปหาเงินคักแล้วล่ะอืมจากเมืองบ้านไปก็โดนแล้วล่ะอืมทุกมื้อนี้ก็จั่งซี้แหละทุกคนนี่คือจุดจุดที่เฮาอิ่มตัวแล้วเฮาก็เออมาอยู่อืมมีเงินมีทองมีรถมีบ้านมีลูกเต้าที่น่ารักอืมบ่แม่นว่าได้ไปไสได้จูงแขน <laughs> เยอะ <laughs> ได้คุบไว้อยู่เออ <laughs> โอ๊ยตาสมเพชได้ดึงแขนกระชากกันลากถูไปอยู่เออบ่กระชากลากถูได้จั่งใดทุกคนทุกข้อยเห็นเนาะเออมื้อนั้นไปอิหยังเกาะไปเที่ยวพิพิธ พิพิธภัณฑ์อืมได้กระชากลากถูว้ายทุกข้อยเห็นเบิดแหละ ภาพบ่ มีจ้า บางคนเพิ่นอยากเห็นข้อยก็ส่งให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า หรืออาจสิไลฟ์สดหรือจั่งใดเนาะจ้าเนาะ หลังเทศกาลแล้วก็สิมีเวลาขึ้น โอเคเนาะจ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า คิดฮอดทุกคนเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดทุกคนคือเก่าคือเดิม หลังคากระเบื้องเด้นี่ กระเบื้องเด้นี่ กระเบื้องแท้ๆเด้นี่ เออ บ่แม่นหลังคาสังกะสีเด้อ ว้ายๆอีบังอื้อ อีบังอันโตบ่ อือ อีบังโตฮอดแต่บ่มีหลังคาสังกะสีพร้อมทุกคน <laughs> ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า